EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
4 โมงเย็นกับอีก 21 นาทีนะคะ เราทวนเพลงกันสักนิดนึงนะคะปิดท้ายกันที่ลูกสาวพ่อผมขอนะครับ ก่อนหน้านั้นค่ะ ติดเธอสก่อนต่อกันที่โอ้ไมและเราเริ่มต้นกันที่คิดถึงไม่ไหว Paradox นะคะ อันดับที่ 1สำหรับ Playlist of the Week ค่ะติดตามกันได้นะคะคุณผู้ฟัง 4 โมงเย็นกับอีก 22 นาทีต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าทาสแมวต้องฟังอ่ะเนอะพี่กวง
ต้องครับ
ชีวิตเราอ่ะ เราก็เป็นชีวิตเรามีอะไรบ้าง ผู้ปกครอง
อืม
แล้วก็คนที่อยู่เหมือนที่เราต้องดูแลแต่มีอำนาจเหนือเรา หรือเปล่า
เจ้านาย
ใช่ป่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะ เราคือคนที่ต้องดูแลและบริบาลเขาเนาะ
อืม
ไม่ว่าเขาจะป่วยไข้อะไรก็แล้วแต่ แต่เราได้อะไรจากเขาบ้าง
เราก็ได้ความสบายใจความสุขนะเราอยู่กับเขาอะเราก็มีความสุข
เราเป็นพวกชอบความสัมพันธ์แบบ ไม่ต้องควบคุม
อืม
ถูกควบคุมโดยเขา
ใช่
ความรู้สึกของเราขึ้นอยู่กับความสุขของเขา
อืม
เราเป็น codependency เนี่ย
ถูกถูกเพราะเราควบคุมเขาไม่ได้ <chuckles>
คือถ้าคุณคิดจะย่างเท้าเข้าไปอยู่ในสมรภูมิการรักแมวอ่ะ
ครับ
คุณต้องปล่อยจอยเลยป่ะ
ถูก
คุณจะเลือดอาบ คุณจะถูกเขาเมิน คุณก็ต้องยอมรับ
ถูกต้อง
และเราก็จะต้องสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอีก
ใช่แล้ว
เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ขนาดนะ ขนาดดีที่สุดแล้วบางทีเขายังเมิน
อืม
แต่มันเป็นการให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดป่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
มันคือการให้นะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นคนที่ชอบเลี้ยงแมวก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่ง และเราเองก็เป็นคนส่องแมวอ่ะ มันก็มีความน่ารักของมัน
จริง
คือมันมีบุคลิกที่ต้องบอกว่าแปลก
อืม
แมวมีบุคลิกที่แปลก ตอนเด็กอาจจะแบบหนึ่ง พอโตมาบางทีมันก็มีบุคลิกอีกแบบหนึ่งป่ะ
ใช่
แล้วอาหารแมวมันก็มีความแตกต่างกันไหม
ใช่แน่นอน
มีความต่างกันมันมีทั้งอาหารแบบอย่างหนึ่งอาหารอย่างหนึ่งและอาหารอย่างหนึ่งนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นค่ะ อาหารแมวเนโกะทำจากทูน่าแท้ไม่เติมเกลือ เสริมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มีโอเมก้า 3 ช่วยบำรุงผิวหนังและเส้นขนให้สวยนุ่มฟู พร้อมทั้งพรีไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ ให้ลำไส้แข็งแรง เสริมวิตามิน E และทอรีน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ให้เจ้าเหมียวแข็งแรงสุขภาพดี มีหลากหลายสูตรเหมาะกับแมวทุกช่วงวัย อร่อยถูกใจแมวต้องเนโกะและอาหารเม็ดเนโกะ Holistic and Grain Free ค่ะ ดูแลด้วยคุณภาพ เสริมวิตามินและเกลือแร่ที่ครบถ้วนและสมดุลนะคะปราศจากธัญพืช 100% เหมาะสำหรับแมวแพ้ง่าย ดูแลครบคุณประโยชน์ด้วยซินไบโอติกส์นะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้พร้อมกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน อาหารแมวเนโกะ Holistic and Grain Free ดูแลครบทุกระบบเพื่อสุขภาพดีที่ยาวนาน หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านเพชรช็อปและห้างสรรพสินค้าค่ะ ดูแลดีกับเราอีกพี่กวง นึกออกปะ ดูดิมีอาหารดูแลลำไส้อะในขณะที่เราไส้ก็กิ่วๆอยู่ช่วงนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าผ่านวันที่31มาแล้ว
ครับผม
ช่วงนี้ไส้กำลังจะกิ่วทำไมเดือนนี้กิ่วัเร็วจัง
คร บ
<laughs> คุณเป็นไหมอ่ะคุณผู้ฟังคนอื่นเขาเป็นกันไหมอ่ะไส้จะกิ่ว
ๆมีบางเดือนนะ
บางเดือนก็กิ่วตั้งแต่วีคแรกอ่ะ
งงเหมือนกันบางทีเอ๊ะ
แล้วจัดการบริหารเงินไม่ดีไงวะ
ใช่
ใช่ป่ะ
อืม
ดูไส้จะกิ่วไงไม่รู้เดี๋ยวก็ขอความเมตตากันไปนะคะวันนี้คำถามที่อ้อมทิ้งท้ายถามคุณผู้ฟังไว้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอันนี้เป็นเรื่องของการใช้ฟุตบาทถูกไหมพี่กวง
อืม
ว่า เมื่อคุณมองเข้ามาถ้าคุณเป็นคนที่ใช้รถนะคะหรือเป็นคนที่ใช้ฟุตบาทอ่ะคุณคิดว่าฟุตบาทเนี่ยมันเหมาะเอาไว้เดินสำหรับเดินหน้ากระดานเรียง
ครับ อือฮึ
หรือเชิงซ้อนเชิงซ้อนในที่นี้คือถ้ามา5เดินเรียง3
อืม
2 สรุปก็เต็ม5อยู่ดีแต่เป็น2แถว3กับ 2ถูกป่ะ
อืม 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 ครับ
และเป็น3 2ที่สลับฟันปลา
อืม
ออกมาแล้วถ้ากับ5เรียงกัน
อืม
ถูกไหมแค่มี
ครับ
layer
อืม
หรือจริงๆแล้วฟุตบาทมันเหมาะที่จะเอาไว้เดินสวนกัน
อืม
คุณกวงตอบว่า
สวนกันอยู่แล้วครับ
ซึ่งคุณผู้ฟังชาว EFM ในช่วงเวลาของอ้อมนะคะเราไม่ไปเหมาช่วงคนอื่น
ครับ จ้ะ
บอกว่าฟุตบาทควรจะเดินสวนกันไปมาได้ดิคะ
อือฮึ
ถ้าใครพร้อมเพื่อนที่มาพร้อมกันเป็นแผงเต็มที่ก็แค่แถวละ2ก็ต่อหลังกันไป
อืม
ถูกไหม เขาจะได้ไม่ต้องถ้าอยากจะไปคุยให้ไปคุยร้านอาหาร
อืม
ไปกินจลักษณะไปกินร้านกาแฟไป
ใช่ ใช่
หรือคุณผู้ฟังบอกว่าถ้าเจอคนเดินเรียงหน้ากระดานมาผมจะเดินให้ริมของในริมของผม
อืม
แต่จะเกรงแขนซ้ายรอเลยครับเตรียมตัวปะทะไม่มีหลบแปลว่าอะไรอ่ะ อธิบายที่ข่วง
ไม่ก็คือสมมุติเราจะเดินชิดริมซ้ายอยู่ใช่ไหมเออริมขวาอะริมขวา
เราจะเดินริมขวาใช่ไหม
เออเดินริมขวาใช่
แล้วยังไงต่อ
แล้วพอมีสมมุติมีหน้ากระดานมาเลย
ถาโถม เรียงปึกมา
เกร็งเกร็งแขนซ้ายไว้
เกรงแขนซ้ายไว้ยังไงเดี๋ยวลองดิ
ก็ ก็
อ้านเข้ามาดิเล็งเกรงแขนซ้ายไว้ยังไง
ก็เกร็งแขนซ้ายไว้
อ่ะกวงเข้ามาดิเราจะเกรงแขนซ้ายเพื่อ
แล้ว ก็เวลาเขาเดินมา
แล้วยังไง
แล้วเราไม่หลบ
แล้วเราจะไม่หลบแล้วยังไงอ่ะ
อืม เกร็งแขนซ้าย
คือเราจะเต้นแล้วเอาไหล่ชนเหรอ
คุณนึกถึงอเมริกันฟุตบอล
โอ้โหแท็กกันอย่างนี้เหรอ
<chuckles> อย่างนั้น
คือเราจะเดินอย่างนั้นเหรอ
อืม
คือเราจะเดินเกรงไว้เลยคุณผู้ฟังเป็นด่านหน้าเนาะ
ใช่
คือหรือเรากลายเป็นคนไม่อารมณ์อร่วยที่เราคุยกันอยู่ตรงเนี้ยกวงก็ไม่อารมณ์อร่วย
อืม
คุณผู้ฟังก็เป็นคนนักสู้ หรืออ้อมก็เป็นคนสู้วะอะไรเงี้ยจริงๆเราควรจะเป็นคนหลบให้ไหม
อืม ไม่นะเราอันเนี้ยมันต้องเป็นความเข้าใจพื้นฐานที่ตรงกันเพราะมันคือเส้นทางสาธารณะมันก็ควรจะถูกใช้ แบบ แบ่งกันใช้อะ
อ่ะแบ่งกันใช้แต่การที่เราเกรงไหล่แล้วพร้อมปะทะเนี่ย
อืม อืม
เราไม่กลัวโดนเสียบเหรอ
ก็ปะเราว่ามันก็เป็นสัญญาเตือนแบบหนึ่งนะว่าเขาจะได้รู้ว่าเนี่ยเขาเดินเกินมาในที่ที่ควรจะเป็นเส้นทางที่แบ่งกันเดินอะ
อืม
อืม
คือบางทีเราก็เข้าใจนะคะในความถูกต้องและถูกควรคนเราควรจะแบ่งกันเพราะว่าเขาอะมีสิทธิ์เดินแต่ในขณะเดียวกันสิทธิ์ของคุณคุณก็ต้องไม่ไป
อืม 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 ใช่ครับ
ก้าวข้ามสิทธิ์ของคนอื่นที่เขาก็มีสิทธิ์ใช้ฟุตบาทเดียวกันกับเราถูกไหม
อืม ครับ
แต่ชอบในความชื่นชมอันนี้นะคะคุณผู้ฟังก็พร้อมบวกมากเลย
อืม
คุณผู้ฟังต้องระวังนะเราไม่รู้ว่าใครพกอะไรไว้จริงๆนะ
จริงจริงจริง
อันนี้เตือนเพราะว่าเคย
เอาพอดีพอดี <chuckles>
มีนักจิตเตือนนี่คือเข้าใจนะคนบางคนทำถูกต้องแต่ต้องยอมคนที่ทำไม่ถูก
อืม
ไม่เหมาะ
อืม
จนบางทีมันก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าที่เราทำอยู่มันถูกหรือผิดวะ
อืม
แล้วทำไมคนทำผิดมันหรือทำในสิ่งที่ไม่สมควรอ่ะ
อืม
ถึงไม่เกรงใจคนอื่น
อืม
มันก็ตั้งคำถามอย่างนี้เหมือนกันเราต้องหนักแน่นและในขณะเดียวกันเราต้องไม่เครียดจนตัวเราเจ็บป่วย
ใช่ครับ
เพราะบางทีการที่เรามุ่งไปที่ความถูกต้องแล้วเราตั้งคำถามว่าแล้วถ้าเราอารมณ์อร่วยล่ะแปลว่าเขาจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
อืม
มีคนบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งบทเรียนมันจะไปถึงเขา
อืม
แต่เราไม่จำเป็นต้องเป็นทำหน้าที่สอน
ใช่
ถูกไหมคะ
อย่าไปแลกโดยไม่จำเป็น
เพราะว่าไหล่ซ้ายอ้อมมาซุด เพราะว่าวันนี้ก็โดน
อืม
ไหล่ซ้ายซุดเลย
ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงไม่แนะนำนะครับ
ค่ะต่อให้แข็งแรงยังไม่แนะนำเลยค่ะ
<laughs>
ดิฉันเดินดิฉันอีกนิดเดียวอ่ะจะตกท่อแล้ว
อืม
คือ เขาไม่หลบ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราเป็นคนพิเศษวะ ที่มีม่านที่ทำให้คนมองไม่เห็นเราอาจจะเป็นคนที่เข้าไปที่หยิบของในโต๊ะใคร
อืม
แล้วก็ไม่มีคนเห็นเราก็ได้นะ
ก็นึกว่าคุณเป็นสิ่งของ
เขานึกว่าฉันเป็นสิ่งของหรือเขาไม่มีฉันไม่มีตัวตน <laughs> คือบางทีก็เส้นบางๆของความมั่นใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังบอกว่า ฟุตบาทเนี่ยก็จะมีเอาไว้เดินสวนถ้าช่วงคนเยอะเราก็จะทำเหมือนรถอ่ะ
อืม อืม
ก็สวนทางกันอย่างนั้นเป็นปกติ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
คอมมอนที่เราเข้าใจเนาะ
Common อืม
แต่ก็ถึงเวลาปฏิบัติบางทีคุยแล้วเพลินไง
อืม
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
อังคารคลุมโปงก็แปลว่าคืนนี้คลุมโปงไปด้วยกัน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X